ขนาดมีดคมๆยังหั่นไม่ขาดเลยสม ไม่มีอันอื่นแล้วหรอนี่ไงก็จะใช้รวมกันโอ้พอๆกันแหละามาแหล่งเดียวกันอืมอืมลงไปีนโคกแลวอันเนี้ยและอันนี้พอปุบปก็พอ,พอ แค่นี้พอไหมล่ะอือพอนะอือพอะนาวที่ที่ที่หนีบ หัวปีนี้ใหม่มากเลยเพราะไอ้ตรงนี้มันไม่ดำมีน,นาคนขายก็บอกหัวปีใหม่ป้าบอกใหม่แน่นะใหม่สิ 看哦 เยอนนะไปไหมหัวฟีเยอะไปป่ะไม่รู้สิเหมือเสียงปลาใช่แล้ว นะห้ามเรียกร้องหิวบอกไว้เลยนะเดี๋ยวเสร็จเลยเรียกเองไปนอนต่อเลย โอ้ oh, ใหญ่ไปนด <หอ S 2> ุด <หอ S 2> ว่าแม่หั่หนของใหญ่เกินไปไว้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 จะอร่อยไหมน้อเนี่ยหออ่อตามมีตมเกิดน,นะคะแม่แม่ก็ห่อไม่เป็นห่อไม่เป็นนะคะทําอาหารเป็นสารพัดอย่างไม่มีปัญญาหอ่ออะไรอย่างยี้เลยไว้ อายเขาอย่าไปพูดอายเขาอายเขามันไม่เหนือปากกวนแรงหรอกเนี่ย<ๆ>ก็ได้แค่นี้แหละสวยอยู่หยุ่มหยุ่มไปเถอะเดี๋ยวก่อนนะป้าเขาหิวข้าวเลยใช่ไหมเธออย่าเดินมาบ่อยนะฉันยิ่งเครียดเคียดกับห่อหมกอยู่เดิน โอ้ยเนาะโอ้ยเนาะช่างมันเถอะช่างมันเถอะช่างมันเถอะช่างมันช่างมันเนี่ยเดี๋ยวค่อยๆทำค่อยๆเป็นค่อยๆไปคมเตามันต้องเบียนลงใส่ถาดนึ่งไปเลยไหมไม่เอามันไม่หอมใบตองเอาใบตองหมกๆไปมันไม่หอมใบตอง เดี๋ยวมันก็เริ่มเป็นแล้วนันยังไงได้แล้วห,หมกอุ้ยอันนี้ห่อของลูกสาวอันนี้ห่อของคุณแม่อันนี้ของลูกอันนี้ก็ของลูกอันนี้ก็ของลูกปิด มัฉกน้ำม,มันอกนาอ๋อเอาสักีะเอาหมกบนบนเดี๋ยวมันทิ่มลงไปหยิเออนั่นแหละใครว่าหมกนี้ข้าพเจ้าเองพอก่อนอ่ออกไ,ได้อีกอันอน,นึงนะมมสมว่าหมกจริงๆร้อนนะร้อนนะเราคาจับอยปิดไม่ลงปิดไม่ลง เพียนี่นะคะเมื่อใหม่ะคะ่ะจิ้งจริงงมือกลายเป็นหมกไปแล้วอร่อยนะแค่หมกไม่สวยใช่หอ่อไม่สวยแต่ข้างในอร่อยมาก ไม่ใช่ชมฝีมือตัวเองนะคะอร่อยจริงๆค่ะโอ้ร้อนมากอืมพอแล้วไหมกินแค่นี้พอไหมไม่พอไม่พอหิวข้าวอืมหมกไม่หมกไม่สวยจริงๆอายเขาเนี่ยคนดูก็ตายแล้วพอแล้ว